ตัวอย่างเรื่องของนายตัมพทาธิกะ ซึ่งท่านกล่าวไว้ในธรรมบทภาคสี่ มีเรื่องเล่าไว้ว่า มีโจรพวกหนึ่ง จำนวนสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคน เมื่อปล้นสะดมชาวบ้าน ได้ทรัพย์สมบัติเข้าของมาบริโภคแล้ว ก็สงบอยู่ ในขณะนั้นมีบุรุษผู้หนึ่ง ซึ่งมีเขาแดงมีตาเหลือกเหลืองร่างกายกำยำ เข้าไปหาโจรจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบเก้าคน แล้วก็ขอสมัครเป็นพรรคพวกอยู่กับพวกโจรทั้งหลาย แต่หัวหน้าโจรบอกว่า ชายผู้นี้ เป็นคนที่มีจิตใจกล้าแข็งยิ่งนัก เขาสามารถที่จะเชือดนมมารดาของตัวเองได้ สามารถที่จะเอามีดเชือดคอ เอาเลือดของบิดาออกมาดื่มกินได้ เหตุนั้นเราไม่สามารถที่จะรับไม่ได้ แต่นายตัมพทาธิกานี้ก็หาได้กลับบ้านไม่ ไปอาศัยอยู่กับสมุนของหัวหน้าโจรคนหนึ่ง ตั้งอกตั้งใจอุปถากทำดีทุกอย่าง จนเป็นที่รักใคร่ ลูกน้องของโจรคนนั้นเห็นว่าบุรุษนี้เขาเป็นคนดี เกิดความรักใคร่ความนับถือขึ้นมาแล้วก็วันหนึ่ง พาเข้าไปหาหัวหน้าโจรอีก ท่านหัวหน้าบุรุษคนนี้เขาเป็นคนที่มีความขยันอดทนซื่อสัตย์สุจริต ควรที่จะรับเขาไว้ ผลสุดท้ายหัวหน้าก็ใจอ่อน ยอมรับเอานายตัมพทาธิกะ นี้ไว้ในพรรคพวกของตนเอง สิริรวมเป็นโจรห้าร้อยพอดี ท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย วิสัยของโจรนั้นจะอยู่โดยลำพังนั้นไม่ได้ ถ้าอยู่โดยลำพังก็ไม่มีเครื่องเลี้ยงชีพ ไม่มีเครื่องนุ่งห่ม จำเป็นต้องออกลักออกขโมยออกปล้นออกจี้ชาวบ้านชาวนิคม เพื่อจะได้ทรัพย์สมบัติอาหารมาบริโภค ข้อนี้ฉันใดโจรจำนวนห้าร้อยคนนี้ก็เหมือนกันฉะนั้น ออกลักออกขโมยเที่ยวปล้นเที่ยวจี้ชาวบ้านชาวนิคม จนเกิดความเดือดร้อน ชาวคามนิคมชนบททั้งหลาย จึงเข้าไปกราบทูลพระราชาให้พระองค์ทรงทราบ พระองค์จึงทรงตรัสสั่งเจ้าพนักงาน พร้อมด้วยมหาชนทั้งหลายไปตามล่าพวกโจร ทั้งห้าร้อยคนนี้มาลงโทษ ตาม กฎหมายของบ้านเมือง ผลสุดท้ายเขาก็สามารถจับโจรทั้งห้าร้อยคนได้ตามประสงค์ เมื่อจับมาแล้วศาลพิพากษาตัดสิน ประหารชีวิตด้วยการตัดคอ แต่ว่า ชาวเมืองทั้งหมดไม่มีผู้ใดสามารถที่จะประหารโจรด้วยการตัดคอได้ เพราะจิตใจไม่เข้มแข็งพอ จึงได้เข้าไปหาหัวหน้าโจรว่าท่านหัวหน้า ท่านสามารถที่จะประหารโจรทั้งหลายเหล่านี้ได้หรือไม่ ถ้าท่านสามารถทำได้ข้าพระเจ้าทั้งหลายจะให้ชีวิตใจความเคารพให้ความนับถือ หัวหน้าโจรก็ไม่สามารถทำได้ เขาก็ถามลงไปตามลำดับลำดับลำดับ จนครบจำนวนสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนแล้วไม่มีใครสามารถทำได้ ผลสุดท้ายเขาก็ถามนายตัมพทาธิกะนี่เป็นคนสุดท้ายคือเป็นคนที่ห้าร้อย ว่านายตัมพทาธิกะ เธอสามารถที่จะประหารโจรนี้ได้หรือไม่ ถ้าสามารถทำได้ข้าพเจ้าทั้งหลายใจความนับถือใจความยกย่องจะให้ชีวิต แก่เธอ นายตัมพทาธิกะก็บอกว่าข้าพเจ้าสามารถ เขาจึงมอบให้นายตัมพทาธิกะนั้น เป็นผู้ประหารโจร นายตัมพทาธิกะเมื่อได้ดาบมาแล้วก็ประหารโจรด้วยการตัดคอคนละทีละทีขาดไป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  จนครบทั้งสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนหาได้มีความสะทกสะท้านใจแม้แต่น้อยไม่ ตัดคอคนเหมือนหนึ่งกับตัดต้นกล้วย เมื่อเป็นเช่นนี้ คนทั้งหลายก็จึงยกย่อง ตั้งนายตัมพทาธิกะไว้ในตำแหน่งของบุรุษผู้ฆ่าโจร บ้านเราเรียกว่าเพชฌฆาต คือเป็นบุรุษฆ่าโจร แล้วเขาก็ให้ชีวิตแก่นายตัมพทาธิกะให้ความนับถือให้ความยกย่อง ตั้งไว้ในตำแหน่งเป็นบุรุษผู้ฆ่าโจร หลังจากนายตัมพทาธิกะได้รับตำแหน่งแล้วตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เจ้าหน้าที่ก็จับโจรมาให้นายตัมพประหารชีวิตครั้งละห้าร้อยบ้างสามร้อยบ้างสองร้อยบ้างครั้งละห้าคนบ้าง สี่คนบ้างสามคนบ้างสองคนบ้างหนึ่งคนบ้าง ตั้งแต่นายตัมพทาธิกะ เป็นเพชฌฆาต เป็นบุรุษฆ่าโจรอยู่นั้นห้าสิบห้าปีเขาฆ่าคนไปตั้งสองพันกว่าคน เมื่ออายุของเขาถึงวัยนี้แล้ว ก็ไม่สามารถที่จะประหารโจรได้เหมือนเมื่อก่อน คือไม่สามารถจะตัดคอโจรให้ขาดทีเดียวได้ ต้องตัดสองครั้งบ้างสามครั้งบ้างจึงขาด ทำให้ผู้ถูกประหารต้องได้รับความลำบาก มหาชนทั้งหลายจึงปรึกษากันว่า ผู้ที่ถูกประหารนี่ต้องลำบากลำบน ควรที่เราจะถอด นายตัมพทาธิกะนี้ออกจากตำแหน่งแล้วตั้งคนใหม่แทน เมื่อปรึกษาหารือกันแล้วเขาก็ถอดนายตัมพทาธิกะนี้ออกจากตำแหน่งบุรุษผู้ฆ่าโจรแล้วก็ตั้งคนใหม่แทน ในระยะที่นายตัมพทาธิกะเป็นบุรุษฆ่าโจรอยู่ห้าสิบห้าปี ห้าสิบห้าปีนี้เขาไม่เคยได้รับกิจสี่อย่างเลย คือหนึ่ง ไม่ได้อาบน้ำชำระร่างกายให้บริสุทธิ์สะอาดผ่องใสเท่าที่ควรแล้วก็ไม่ได้นุ่งห่มผ้าใหม่ สอง ไม่ได้ประดับประดาร่างกายด้วยดอกมะลิ สาม ไม่ได้ ลูบไล่ร่างกายด้วย ของหอมไม่ประการต่างๆ สี่ไม่ได้เคยบริโภคข้าวยาคู ซึ่งเจือด้วยน้ำนมปรุงด้วยเนยใสใหม่ กิจทั้งสี่อย่างนี้เขาไม่เคยได้รับเลย พอดี มหาชนทั้งหลายก็ทำจิตสี่อย่างนี้แก่เขาในวันนั้น ตื่นเช้าขึ้นมานายตัมพทาธิกะก็ลงไปอาบน้ำชำระร่างกาย นุ่งห่มผ้าใหม่ ประดับประดาร่างกายด้วยดอกมะลิ ทาร่างกายด้วยของหอมมีประการต่างๆมีน้ำมันกระแจะกันเป็นต้น แล้วก็ขึ้นมาสู่บ้านเพื่อจะบริโภคข้าวยาคูของตน วันนั้นใกล้จะสว่าง พระสารีบุตรเถระเจ้าออกจากนิโรธสมาบัติแล้ว ก็ตรวจดูอุปนิสัยของคนทั้งหลายว่าวันนี้เราจะไปโปรดใครเนาะวันนี้ใครเนาะจักมีศรัทธาจักได้บรรลุคุณอันใหญ่หลวง นายตัมพทาธิกะนี้ก็ไปปรากฏในข่ายญาณของท่าน ท่านก็รู้ทันทีว่านายตัมพทาธิกะเขาพ้นจากตำแหน่งวันนี้คนทั้งหลายทำกิจสี่อย่างแก่เขาในวันนี้ เขาจักเลื่อมใสเขาจักศรัทธา เขาจะได้บรรลุคุณอันใหญ่หลวง เมื่อท่านทราบเช่นนี้แล้วก็นุ่งสบงห่มจีวร มีกรจับบาตรลีลาศไปสู่บ้านของนายตัมพะ ยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านของนายตัมพะทาธิกะ พอดีนายตัมพะทาธิกะขึ้นมาจากอาบน้ำเพื่อจะบริโภคข้าวยาโคของตนเท่านั้นแหละ มองไปก็เห็นพระสารีบุตรเถระเจ้ายืนอยู่ ก็คิดขึ้นมาในใจว่าเอ๊ะเรานี่ นับตั้งแต่เป็นเพชฌฆาตอยู่ตั้งห้าสิบห้าปีห้าสิบห้าปีนี้เราไม่เคยได้ทำบุญทำทานเลยแม้แต่ครั้งเดียว เราพ้นจากตำแหน่ง บุรุษฆ่าโจรในวันนี้ พระเถระเจ้าก็มาโปรดเราในวันนี้และไทยธรรมของเราก็มีอยู่พร้อมแล้ว จึงนิมนต์พระสารีบุตรเถระเจ้าขึ้นไปบนบ้าน แล้วก็ยกข้าวยาคูนี้ไป ใส่บาตรของท่าน ก็นิมนต์ให้ท่านฉันอยู่บนบ้านของตน ในขณะที่พระสารีบุตรเถระเจ้าฉันภัตตาหารอยู่ ก็ทำงานพัด คือถวายงานพัดให้ท่านพระสารีบุตรคือสมัยนั้นไม่ได้ใช้พัดลมเหมือนกับพวกเราต้องถวายงานพัด ในขณะที่ถวายงานภัตอยู่นั้นก็เป็นเหตุให้อยากบริโภคข้าวยาคูเป็นกำลังเพราะห้าสิบห้าปีนี้ไม่เคยบริโภคเลย พระสารีบุตรเถระเจ้ารู้อัธยาศัยแล้วก็ จึงกล่าวว่าอุบาสกก็ข้าวยาคูของอุบาสกก็มีอยู่ขอเชิญอุบาสกไปบริโภคเสียก่อนไพซึ่งค่อยมา ทำงานภัตใหม่ นายตัมพทาธิกะก็ไปบริโภคข้าวยาคูของตนเสร็จแล้วก็มาเฝ้าพระเถระ เมื่อท่านพระสารีบุตรฉันภัตตาหารเสร็จแล้วก็แสดงธรรมเทศนาเรื่องภัตตานุโมทนา ในขณะที่ นายตัมพะฟังพระธรรมเทศนาอยู่นั้น บาปกรรมที่ได้สั่งสมอบรมไว้คือได้ฆ่าคนมาตั้งสองพันกว่าคนนั้น เป็นเหตุให้เกิดอุทธัจจกุกุจจะ นึกถึงแต่บาปกรรมที่ตนทำไว้แล้วคิดไปอะไรร้อยแปดพันประการ ก็ไม่สามารถที่จะทำจิตให้สงบเป็นสมาธิได้ ไม่สามารถที่ส่งจิตส่งใจไปตามกระแสพระธรรมเทศนาได้ ท่านพระสารีบุตรทราบแล้วก็จึงกล่าวว่าอุบาสกเพราะเหตุไรอุบาสกจึงไม่สามารถส่งจิตส่งใจไปตามกระแสพระธรรมเทศนาได้ ท่านขอรับ ก็กระผมเป็นเพชฌฆาตอยู่ตั้งห้าสิบห้าปี ห้าสิบห้าปีนี้ผมฆ่าคนไปตั้งสองพันกว่าคน เมื่อกระผมฟังพระธรรมเทศนาไปเดี๋ยวก็ภาพคนที่ผมฆ่านั้น เดี๋ยวก็ภาพคนนู้นมาปรากฏบ้างภาพคนนี้มาปรากฏบ้าง อะไรร้อยแปดพันประการเมื่อเป็นเช่นนี้กระผมก็ไม่สามารถจะทำจิตใจให้สงบได้ ท่านพระสารีบุตรท่านเป็นผู้สลาด ท่านก็ใช้กุศโลบายเพื่อเปลี่ยนจิตใจของนายตัมพทาธิกะ ทั้งทั้งนายตัมพทาธิกะนั้นก็เป็นคนธาตุทึบอยู่แล้ว ท่านจึงกล่าวขึ้นว่าอุบาสก ก็เวลาอุบาสกฆ่าคนนั้นอุบาสกฆ่าเองหรือคนอื่นสั่งให้ฆ่า ท่านขอรับ กระผมไม่ได้ฆ่าเองคนอื่นสั่งให้ฆ่า ก็เมื่ออุบาสกไม่ได้ฆ่าเองบาปมันก็ไม่ตกอยู่ที่อุบาสกบาปมันก็ตกอยู่กับคนอื่นบาปมันก็ตกอยู่กับผู้สั่งให้ฆ่า ไม่ตกอยู่ที่อุบาสก พอดีนายตัมพทาธิกะได้ฟังเท่านั้นแหละท่านทั้งหลาย ก็เข้าใจว่าเอ๊ะเรานี่ฆ่าคนมาต้องสองพันกว่าคนบาปไม่ตกแก่เราเลยบาปตกแก่ผู้ที่สั่งให้เราฆ่า ก็เกิดปีติความตื้นตันใจ เกิดความเอิบอิ่มเกิดความร่าเริงขึ้นมาในจิตในใจ จิตใจก็เกิดความสุขใจเกิดความสงบขึ้นมาสามารถส่งจิตส่งใจไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ยังขันติ อนุโลมญาณให้เกิดขึ้นในขันธสันดาน ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน เมื่อพระสารีบุตรเถระเจ้าทราบว่า นายตัมพทาธิกานี้ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วก็หยุดการแสดงพระธรรมเทศนาลากลับ นายตัมพทาธิกะก็ไปส่งท่าน ถึงอารามแล้วก็กลับ แต่ว่าในสมัยนั้น กรรมที่นายตัมพทาธิกะทำไว้แต่ครั้งอดีต ตามสนอง ยักษินีตัวหนึ่ง ซึ่งมาในร่างของแม่โค มารอคอยอยู่ก่อนแล้วที่ริมทาง ที่นายตัมพทาธิกะจะเดินมา พอดีนายตัมพทาธิกะเดินมาถึงเท่านั้นแหละ ยักษินีซึ่งอยู่ในร่างของแม่โคนั้น ก็กระโดดขิดอย่างแรงทันทีนายตัมพทาธิกะก็ถึงแก่กรรมไป เมื่อตายแล้วก็ไปบังเกิดในสันดุสิตบุรี ในขณะนั้นพระสงฆ์ทั้งหลาย สนทนากันในโรงธรรมสภาศาลาว่า ท่านขอรับ นายตัมพทาธิกานี้เขาเป็นผู้ประหารโจรอยู่ห้าสิบห้าปี ห้าสิบห้าปีนี้เขาฆ่าคน ไปตั้งสองพันกว่าคน เขาพ้นจากตำแหน่งในวันนี้คนทั้งหลายก็ทำกิจสี่อย่างแก่เขาในวันนี้ แล้วพระสารีบุตรเถระเจ้าก็ไปโปรดเขาในวันนี้และเขาก็ตายในวันนี้เมื่อเขาตายแล้วไปเขาไปเกิดในที่ไหนหนอ สนทนากันในโรงธรรมสภาศาลา ขณะนั้นพระองค์ทรงทราบ เสด็จไปตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายสนทนากันในเรื่องอะไร พระพุทธเจ้าข้า ข้าพระองค์สนทนากันในเรื่องนายตัมพาธาธิกะ เขาเป็นเพชฌฆาตอยู่ห้าสิบห้าปี ฆ่าคนมาเป็นจำนวนมากเขาพ้นจากตำแหน่งในวันนี้แล้วก็ได้ทำบุญทำทานในวันนี้แล้วก็ตายในวันนี้เมื่อเขาตายแล้วเขาไปเกิดในที่ไหนหนอพระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุตรของเราไปเกิดแล้วในสันดุสิตบุรี พอพระองค์ทรงตรัสเท่านั้นแหละ พระสงฆ์ทั้งหลายก็งงทันทีพระกราบทูลกันว่าพระพุทธเจ้าข้า พระองค์ทรงตรัสเรื่องอะไร เป็นไปได้หรือ นายตัมพาธาธิกานี้เป็นนายเพชฌฆาตอยู่ตั้งห้าสิบห้าปีฆ่าคนไปตั้งสองพันกว่าคน ตายแล้วจะไปเกิดในสันดุสิตได้อย่างไรพระพุทธเจ้าข้า หรือว่าผลของบุญบาปนี้ไม่มี พระองค์ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายอย่าได้กล่าวเช่นนั้นเลยเรื่องนี้เป็นความจริง เพราะเมื่อก่อนโน้นบุตรของเราไม่ได้กัลยาณมิตรสักคนเลย จึงได้ทำบาปมีประมาณเท่านั้นเท่านั้น แต่บัดนี้บุตรของเราได้กัลยาณมิตรได้คบหาสมาคมกับท่านพระสารีบุตร ได้ถวายทานแก่พระสารีบุตรได้ฟังเทศของพระสารีบุตร ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ค่าที่เธอได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันนั้นแหละจึงเป็นเหตุให้เธอไปเกิดในสันดุสิตบุรี นี่แหละท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เราลองนึกดูสิว่าฆ่าคนตั้งสองพันกว่าคน แทนที่ตายแล้วต้องไปสู่อบายภูมิตกอบายภูมิ แต่นี่นายตัมพาธาธิกะ ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน เพียงแต่ได้สำเร็จขั้นพระโสดาบันซึ่งเป็นขั้นปฐมมรรคคือเป็นมรรคครั้งแรกเท่านั้นก็ปิดประตูอบายภูมิได้เด็ดขาดแล้วตายแล้วไม่ได้ตกนรกไม่ได้เกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายไม่ได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นผู้มีธรรมมีกำเริบมีคติเที่ยง สัมโพธิปรายโน จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์และปรินิพพานในวันข้างหน้า นี่แหละท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายหนทางที่เราทั้งหลายจะปฏิบัติไม่ให้บาปกรรมทั้งหลายที่เราทำไว้ติดตามทันมีหนทางเดียวเท่านี้คือการเจริญวิปัสสนา เพราะเหตุนั้นท่านทั้งหลายที่ได้มีโอกาสมาศึกษา มาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานครั้งนี้นับว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้มีบุญล้นฟ้าล้นดินจึงได้มีโอกาสเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เหตุนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อสรุปแล้วว่า อุทธัจจะกุกุจจะนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยทำจิตใจของเราให้ฟุ้งซ่าน ซัดส่ายไปตามอารมณ์ต่างๆนานาประการ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ไม่สามารถบรรลุคุณธรรมได้ เมื่อใดเราข่มอุทธัจจะกุกุจจะลงได้จิตใจของเราก็เกิดปีติเกิดความสุขเกิดความสงบสามารถบรรลุอริยมรรคผลได้เหมือนดังนายตัมพธาธิกะ